คุณแม่พระเอกดังโผล่ส่งหัวใจให้เบลล่าราณี หลังถ่ายรูปคู่แนบชิดลูกชาย ทำเอากรี๊ดเมื่อคุณแม่พระเอกดังโผล่ส่งหัวใจให้นางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญกลางอินสตาแกรมหลังถ่ายรูปคู่แนบชิดกับลูกชาย ก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกสาวเบลล่าราณีประกาศข่าวดีเปิดร้านคาเฟ่ใหม่อยู่แถว บี ที เอส วงเวียนใหญ่ โดยมีเมนูทั้งกาแฟและของหวานให้เลือกอย่างมากมาย ก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ รวมถึงทางด้านกองทัพพีคคู่จิ้นเบลล่าราณี เดินทางมาที่ร้านร่วมแสดงความยินดีเบลล่าราณี และทั้งคู่ได้มีการถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งภาพที่เห็นทำเอาด้อมเบลล่าพีคกรี๊ดหนักมาก เพราะสังเกตดูดีๆ ที่มือกองทัพพีคโอบอยู่ด้านหลังเบลล่าราณี ล่าสุดทางด้านคุณแม่นุชซึ่งเป็นคุณแม่ของกองทัพพีคได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจกลางอินสตาแกรมเบลล่าราณี งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ต่อท้ายกันเพียบ และในวันที่ไปร่วมยินดีร้านใหม่เบลล่าราณี ทางด้านคุณแม่นุชก็ไปด้วย ยิ่งทำเอาแฟนๆจิ้นหนักมากเลยทีเดียว